เสียมเรียบ4 วันแล้วก็ไปตรงนั้นนะ4 วัน
อืม
หลายพี่ YouTube มันบอกว่า 30,388,800 คูณ 9 เท่าไหร่
ទៅសុំច្បាប់គេសិនក៏សុំច្បាប់ពីកន្លែងហ្នឹងបែរចូលចិត្តមួយអាទិត្យអី
ขออนุญาต
បងប្រាប់ថា ឲ្យឯងទៅ ជួបមេភូមិឲ្យមេភូមិគាត់ជួយមិនបាច់ឲ្យណា ឆ្ងាយទេវា ពិបាក ធ្វើការ ឲ្យ
ประมาณ ต้องใช้เวลา 1 อาทิตย์มั้ง
ចាំអញ្ចឹងបាត់ចិត្តយើងមានកំណត់
បាទ
พี่บอกโซเฟียแล้วเพชรไปอยู่ในโซเฟียต้องมานะ
เขาพูดกับรู้อยู่
ง่าย
เขาพูดกับรู้อยู่ เขาบอกว่าไปอ่ะบอกพี่ด้วยนะมึงทำอะไรบ้างพี่แค่ช่วยทำกาแฟพี่ลินช่วยจัดนู่นจัดของจัดนี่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 ไม่มีอะไรเลย
อุ้ย
เออ
พี่
คอมพิวเตอร์
บอกว่าพี่ไม่ต้องกังวล
อ่า
มันไม่ได้แรง
บอกว่าอ๋ออ๋อถ้าแบบนั้นนะพี่ไปช่วยสบายเลย
เขากลัวเขาจะทำอะไรอย่างอื่นไง
เออ
พี่ลิงเขาบอกเขาไม่มี แต่งตัวไม่ดีบอกไม่เป็นไรกางเกงโซเฟียมาแล้วสวยแล้ว
อืมใส่
บิกินี่ก็ได้
<laughs> ใส่ ใส่เสื้อนั่นแหละ
ឆ្ងាញ់ណាស់ ตูดไก่
เสื้อจะหมดแล้วต้องสั่งเสื้อ
ลืมเอามาใส่เสื้อตัวนี้ผม
เปิดเราดู
พี่ลินนะให้หนึ่ง ว่าจะใส่เราแบบให้เขาเห็นไง
ដាក់ទៅបង
แขนยาวพี่ก็เอามานะที่แบบแต่แขนสั้นมันร้อน
នេះបន្លែ នេះ
แขนยาวก็เอามา
ไม่แขนยาวเห
แต่เออแต่
มือนชาวบ้าน <laughs> ไม่เหมือน
พี่ มันลื่นลื่นอ่ะ
มันสั้นเหมือนกัน
ถ้าเหมือนกันเหรอ
แขนสั้นก็ได้มาที่ใส่แขนสั้น
แต่សាច់កណាត់អាថ្មីអាថ្មីនេះវាត្រជាក់វាអត់ក្តៅណា
បាទតែស្អែកហ្នឹងពាក់អាចាស់ហ្នឹងពាក់អាពណ៌នេះ
ផ្លាស់ប្ដូរគ្នាទៅ
พยายามจัดประชุมเดี๋ยวจะจัดให้เป็นพนักงานดีเด่น
គាត់ថាឲ្យអូនឯងព្យាយាមប្រជុំទៅ
បាទ
ចាំមើលគាត់នឹងធ្វើឲ្យអូនឯងទៅជា បុគ្គលិក ដែល ឆ្នើមណា
หมูเน่า
បាទ
បាន បុគ្គលិក ឆ្នើម
โอ้ยบอกให้มาทำห้องก่อน
ដឹងតែគេមានប្រាក់ពិសេស ប្រាក់ខែ
เรามาเล่นน้ำก็ได้ร้อนหรือเปล่าไม่รู้
ឲ្យ ចឹងណា
បាទ
ខំថាទាវតែបង ទៅខំ ទៅធ្វើទៅគេអ្នកមើល
ร้อนยิ่งดีพี่
โอ้ย
គេ
เล่น
ร้อน
មើលហើយ
น้ำยิ่งดี
បាទ
បើយើងរវល់ តែ និយាយ ស្នើស្នើ ស្នើហើយអត់ធ្វើអាហ្នឹងគេអត់មើលទេ
เล่นน้ำก่อนแล้วไปให้มาทำห้อง
បាទ
ភាគច្រើន អូនណាមើលក្នុងក្រុមយើងភាគច្រើនស្នើស្នើស្នើតែអត់ឃើញមានអ្នកធ្វើ គេចឹងគេ អត់ ខ្វល់
เพจไม่ส่งรูปเข้าไปในกลุ่มด้วยนะ
ហ៎
กลุ่มอ่ะส่งรูปให้ด้วยดิ พี่ทำร้อยอย่างพี่ทำไม่ทันหรอกลงในเพจใหญ่ก็ถ้าจะไม่ได้ละ
ดูรูปที่ไม่มีกาแฟเอาลง
กุม กุมเจนเหรอ โอ้ยมันติดกาแฟหมดเลยอะ ลืมอะ อืมมันมองไม่ค่อยเห็นนะ
เอาสติกเกอร์รูปช้างมาติด
เออ
ไม่หรอกมองไม่เห็นไม่มี
อย่าให้พลาดออกไปมันโดน ภาพคนนี้มันไม่สิทธิพวกนั้นเอาไปโพสต์ไง
ก็ดู ดูค่ะดูอยู่
กับเลยก็แค่ใส่สติ๊กเกอร์
เดี๋ยวที่ใหม่อ่ะเราต้องเรียงกาแฟหลบๆ หรือไม่ก็ยังไม่เรียง พอเลิกถ่ายรูปแล้วเอามาเรียงตอนขายอะเอามาเรียง
ใช่เราเอามาเรียงตอนขายนั่นแหละโอเค
ใช่ จะได้ถ่ายรูปไม่ต้องระวัง เกียดต้องมานั่งแก้ปัญหา
อ๋อบ้านตา กินเลยนะไปก่อนนะ <laughs> กินเลยนะไปก่อนนะ
มันก็มีชวอนกับเคียงหลอดเนี่ยไอ้หน้าขาว ก็โอเคอยู่
ชอบว่านักข่าวกับเพจคือเหมือนกันพูดแล้วก็หาย ก็ต้องไปคุยไปขอนู่นนี่นั่นโอ้บอก โอ้ยไม่รู้เหมือนกันอ่ะพื้นที่พี่อ่ะ
ไม่พี่ยังเป็นเรื่องพี่ยังแบบว่า
ไม่เคยไป อยู่ในสายตา
มีขายบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมฮะ ครับ
นะ
เดี๋ยวสามคนนี้เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวอยู่ พาไปนู่นนั่นแหละกับปอดอ่ะ
อืม
เคสถัดไป
เดี๋ยวรอชม
เดี๋ยวให้หมดฤดูกาลก่อน
เดี๋ยวรอชมรูปนะ
รอให้หมดฤดูกาลก่อน
พวกเขาโยไทยซาน
ใครตัวซันนี่ให้โอ
รอหมดฝน หมดฝน
ใคร
เดือน
หมด
ตัวซันได้ชอบไปชอบไปปลาแต่ชอช้าง
11นู่นครับ
ประมาณเดือน 10ก็ได้
เยอะไง พี่มันบอกว่าทำไมไม่เอาไข่ตัวซันมาด้วยวันนี้
ไคโตซานนะเรามันยอดขายมันไม่ balance ไง
อืม
ยอดขายมันน้อยแล้วมันต้องแบบมันต้อง ขวดนะมันต้องสั่งพิเศษแล้วมันไม่ไหว
ដោយសារតែអឺអាការលក់ខៃទូសានរបស់យើងហ្នឹងវាអត់បន្លានគ្នា
វា មិនមែនជាផលិតផលគោលដៅរបស់យើងទេអាហ្នឹង ហ៎។
ហើយ វា មិនមែនជាផលិតផលរបស់គោលដៅយើងដែរហើយទៅពេលយកមកទៅពេលហើយវាពិបាកក្នុងការកំណត់។
โอ้ย